มองครับพี่มอง กดเวลาสิบนาทีพอ สิบนาทีพอ กดอันนี้ให้พี่มอง กด reset แล้วก็สีเขียวพร้อมกัน กดกดพร้อมกันสามปุ่มอ่ะ อ่ะ นี่นี่กดสีแดงก่อน reset
นี่นี่
แล้วอ่ะ
หยุดก่อนต้องหยุดก่อน
อ้าวสตาร์ทเลย ครับสำหรับคู่นี้เราเซตให้สิบนาทีนะเพราะว่าอาจจะมีการ เสียเวลาในการประชุมกัน นิดนึงนะฮะ
เออ เออสวยแต่บ้างนั่นน่ะ ดีดีบ้างเลยโอ้
เอาครับ โอ้โห สวยงามครับลูกนี้ ชนเสาในนะเข้าไปเลยนะหมายเลขสิบสามวิชุทิศ
เลยมีใครเลย ไปไปไป ว่างแล้ว
ลูกนี้ฟาวครับนิธิได้ ลูกตั้งเตะนะครับ อันนี้สกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับวิชูทิศนำ ครับผม
ขออนุญาตสอบถามนิดนึงครับว่าเอ่อรุ่นสิบสองนี่เราแข่งแบบครบครบกันหมดไหม
ครบกันหมดครับ
ครบหมดใช่ไหมครับแล้วแล้วรางวัลที่ได้นี่คือว่าถ้าหากที่หนึ่งนี่จะได้ถ้วยอย่างอย่างเดียว
ครับ อย่างเดียวครับผม
อย่างเดียวใช่ไหม
ครับ
ไม่มีเงินรางวัลไม่มีอะไรใช่ไหมโอเคครับผม
ไม่มีเงินรางวัลครับผมครับผมครับ
เดี๋ยวครั้งหน้าถ้าหากจัดไงเนี่ยเดี๋ยวทำจดหมายไปหาที่ออฟฟิศหน่อยนะ
ได้ครับ
ประเดี๋ยวจะหาสปอนเซอร์ให้
ได้ครับขอบคุณมากครับ
นะมีอะไรช่วยๆกัน
ครับผมขอบคุณมากครับ
เพราะว่ายังไงไงของผมก็มาอาจารย์เชิญมาก็เกรงใจอาจารย์เหมือนกัน
ครับผม
นะครับ
ได้ครับแล้วเดี๋ยวไงทำหนังสือไปครับผมครับขอบคุณมากครับ
โอเคนะครับมีอะไรได้ได้ได้แล้วเดี๋ยวผมบอกให้ว่าอ่าส่งไปที่บริษัทประกันภัยเงี้ย
ครับ
บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ
อ๋ออ่า เดี๋ยวผมขออ่าบริษัทอะไรครับ
เอาไปเดี๋ยวค่อยคุยกัน
ได้เดี๋ยวผมขอได้ครับผม
ไปเดี๋ยวค่อยคุยกันนะเอาให้จบก่อนครับผม
ครับผมครับ อ่าก็ขอบคุณอาจารย์นะครับที่แนะนำช่องทางในการสอขอสปอนเซอร์ให้ด้วยนะฮะ โอ้ลูกนี้ มาดูเกมกันต่อครับผม อืม ลูกนี้ฟาวครับ แล้วก็ขอโพยกันเรียบร้อยนะจับไม้จับมือกันไป ยังหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับวิชูทิศนำ
ไหนโอ้โหยืนกอดตู้นี่ยังไม่สงสารเลยโมโหอยู่เนี่ย แต่ อุตส่าห์อุตส่าห์ยืนกอดตู้อยู่เงี้ย มันบอกไม่ให้แดก ถ้าถ้าแดกเอามาสามพันไม่กินแล้ว
ไปแล้วไอ้น่ะ เดียวเลย เฮ้ยเฮ้ย
ลูกนี้อื้อหือ
โอ้โห ไปมาเฮ้ยเฮ้ย
ลูกนี้โอ้โหชนคานครับยังไม่พ้น โอ้บุกมาเป็นระลอกระลอกเลยครับวิชุทิศนะฮะ นี่ก็ผู้จัดการทีมไทยเฮาของเราก็แอบมาเชียร์วิชุทิศด้วยนะฮะ นี่
เดือนหน้า
เดือนหน้า
ครับเจอกันใหม่
ปีหน้าเจอกันใหม่นะฮะสำหรับ วี ไอ พี กับ
วี ไอ พี ปีหน้า
ปีหน้านะครับ นัดที่แล้วแตกกันไปก่อนนะเราเก็บไว้ชิงกันปีหน้าเลยทีเดียว ลูกนี้ยังไงครับ โอ้โห ฟาวครับวิชูทิศได้ฟาว ใครจะเป็นคนยิงครับลูกนี้
ทีมยิงอ่ะ ไม่ยิงเลย โอ้ย ซ้ายดีกว่าเรียกซ้ายดีกว่า
อยู่นั่งอยู่ ทำเป้าเรื่อยๆ
เดี๋ยวดำเลยเด้อ รู้หน่อยว่างอ่ะ
พี่เดี๋ยวมีเรื่องเปลี่ยนแปลงหน่อยพอดีเมื่อกี้ถามโค้ชใหญ่แล้วโค้ชโค้ชใหญ่ว่ารุ่นสิบสองเด็กเราไม่ให้เล่น
ครับ ครับ ครับ
เราจะเล่นสิบสิบสิบธรรมดาคือซ้อมซ้อมซ้อมธรรมดาไม่เอาอะไร
ครับ
กลับไปเหมือนเดิม ยูเทิร์น run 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 กันเหมือนเดิมก็คือว่าเดี๋ยวคู่ต่อไปเนี่ยเราต้องเจอกันสิบขวบใช่ไหม
มาตอนนี้เริ่มสิบขวบสิบขวบเริ่มเป็นคู่สุดท้ายแล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก็เข้าเป็นเป็นเป็นคู่ชิงละตอนนี้มันครบครบรอบแล้วเดี๋ยวรอบต่อไปจะจะเป็นรุ่นสิบสองปีแล้วครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อเหรอ
ครับผม
ผมอยากให้เด็กเล่นจริงว่ะแต่ว่าโค้ชใหญ่บอกว่าไม่ให้เล่นเพราะว่าเด็กต้องกลับไปซ้อม
อ๋อ
เพราะว่าโค้ชใหญ่บอกว่าไม่ได้เน้นว่ะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเพิ่มต่ออีกทีนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนะ
ได้ครับได้ครับผมครับ
เดี๋ยวผมไปถามโค้ชก่อน
ครับผมครับ
เน้นหน้าดูเลย นี่ ลาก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 เร็ว ดี โอ้ไม่เปิดมาตรงนี้
อ่าหมดเวลาการแข่งขันครับ ตอนนี้วิชูทิศก็เอาชนะ G-Folk นิธิไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองมัน รวมคะแนนพวกรวมคะแนนดูสิทีมไหนชิง
แค่สามคะแนนนะ
อ่ารวม
โอเคเหมือนเดิมสิบสองเหมือนเดิม
ได้ครับ
นะ
โอเคครับ
ลงเลยป่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรวมคะแนนรอบชิงของสิบ สิบ สิบปีก่อน
โอเคได้ครับ
ครับ อ่ารวมคะแนนกันก่อนนะครับตอนนี้ขอดู
ชุดที่สาม
รวมเพื่อนตัดเอาไว้ก่อนอ่าก็เป็นวิชูทิศสาม
ครับชุดที่สาม
เอ๊ะ
ดูวิชุดที่ก่อนดูชุดที่ก่อนหก
หก โอเควิชูทิศวิชูทิศมีเก้าใช่ไหมอ่าเก้า
เก้า ครับ
แล้วก็ดู G-Folk นิธิ
ซีโฟกสาม
สาม
สาม
มีสามใช่ไหม
สาม
โอเค อ่าเขียนละสามเลย แล้วส่วนมิก
ส่วนมิก
ส่วนมิก
ศูนย์
ศูนย์ ศูนย์
ศูนย์
ศูนย์
ศูนย์ส่วนมิกศูนย์
ส่วนมิกศูนย์อ่าเท่ากับโอเคคู่ชิงเป็น G-Folk นิธิกับวิชูทิศในรุ่นสิบปี นะครับสิบนาทีพอ
ครับ
ชิงเลยครับผม
จี
จาน
ตีโป๊กลงเลยเหรอ
G-Folk ลงชิงเลย คู่เมื่อกี้เลย อ่ะ จานครับ ชิงเลยครับสิบนาที ชิง รุ่นสิบปีวิชูทิศชิงกับ G-Folk นิธิครับ สิบนาทีผลแพ้ชนะใครชนะได้ที่หนึ่งไป อ่าลงเลยครับ อ่าป่าครับอันนี้เป็นรุ่นชิงรุ่นสิบปีก่อน
อ๋อสิบปีก่อนนะอ้าวยังไม่เสร็จเหรอ
ครับผม ยังครับยังนี่นี่เป็นคู่ชิงแล้วครับ
ผู้ชิงสิบปีฮะ
ครับผม ครับสำหรับ คู่ชิงเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้าครับผม